การแก้ไขปัญหาหัวพิมพ์ตัน G2010 และ G3010 การสั่งพิมพ์กระดาษทดสอบ Nozzle Check ใส่กระดาษธรรมดา 1 แผ่นบนถาดด้านบน กดปุ่มตั้งค่าจะมีสัญลักษณ์การตั้งค่าและเลข 1 ปรากฏบนหน้าจอ LCD จากนั้นกดปุ่ม Start Black หรือ Color จะเริ่มพิมพ์กระดาษทดสอบ ตรวจสอบว่ามีเส้นขาดหายไป หรือมีเส้นสีขาวแนวนอนอยู่บนกระดาษที่พิมพ์ออกมาหรือไม่ หากพบเส้นขาดหาย หรือมีเส้นสีขาวแนวนอนจำเป็นต้องทำความสะอาดหัวพิมพ์ การทำความสะอาดหัวพิมพ์ Cleaning กดปุ่มตั้งค่าจะมีสัญลักษณ์การตั้งค่าและเลข 1 ปรากฏบนหน้าจอ LCD กดปุ่มบวก จนกระทั่งมีเลข 2 ปรากฏ จากนั้นกดปุ่ม Black หรือปุ่ม Color เครื่องปรินเตอร์จะเริ่มทำความสะอาดหัวพิมพ์ การทำความสะอาดหัวพิมพ์แบบละเอียด Deep Cleaning กดปุ่มตั้งค่าจะมีสัญลักษณ์การตั้งค่าและเลข 1 ปรากฏบนหน้าจอ LCD กดปุ่มบวก จนกระทั่งมีเลข 3 ปรากฏบนหน้าจอ LCD จากนั้นกดปุ่ม Black หรือปุ่ม Color เครื่องปรินเตอร์จะทำความสะอาดหัวพิมพ์อย่างละเอียด หลังจากทำความสะอาดหัวพิมพ์แล้ว อาการยังไม่หายให้ส่งเครื่องปรินเตอร์เข้าศูนย์บริการ Canon เพื่อรับการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญแทน